บทเรียนแรกที่คุณสตีฟ จ็อบส์ได้มาจากคุณพ่อ คือสัจจะ การทำในสิ่งที่ถูกต้องและดีที่สุดแม้ในส่วนที่ไม่มีใครมองเห็น และนั่นคือจุดเริ่มต้นคือสัมมาสมาธิ ความแน่วแน่ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญแต่เกิดจากความตั้งใจในทุกรายละเอียด เขาเริ่มต้นจากอัตตาที่กล้าหาญกล้าที่จะแตกต่างเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเองมากกว่าเสียงของคนรอบข้าง No สน no care เด้อเขาปล่อยให้ฉันทะ รักในสิ่งที่ทำนำทางไปโดยไม่ถามหาเหตุผล ขอเพียงแค่ได้ทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้องจนกระทั่งวันหนึ่งชิ้นส่วนที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันในชีวิตก็ถูกนำมาต่อด้วยกฎแห่งกรรมทุกการกระทำที่เคยสร้างไว้ได้เชื่อมโยงเป็นภาพที่สมบูรณ์นี่คือหลักปฏิจจสมุปบาทที่ปรากฏให้เห็นเพราะมีสิ่งนี้ในวันนั้นจึงมีการพัฒนาจากสิ่งนั้นมาสู่ในยุคปัจจุบันนี้ ผู้นำที่แท้จริงต้องรู้จักเนกขัมมะคือความกล้าที่จะสละสิ่งที่ดีนับร้อยพันเพื่อทุ่มเทพลังทั้งหมดให้กับสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพียงสิ่งเดียว แต่แล้วกฎแห่งอนิจจังก็ทำงานเสมอชื่อเสียงที่เคยสรรเสริญกลับกลายเป็นพาดหัวข่าวแห่งความล้มเหลวในชั่วข้ามคืนทุกอย่างที่สร้างมาพังทลายลง และในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของชีวิตนั่นเองคือช่วงเวลาแห่งการเผชิญหน้ากับทุกข์ความเจ็บปวดจากการสูญเสียและความผิดหวัง ความทุกข์ที่บีบคั้นหัวใจได้ทำลายกำแพงแห่งอัตตาและกลายเป็นประตูบานแรกที่เปิดออกสู่หนทางแห่งปัญญาอย่างแท้จริง เขาได้เรียนรู้แม้แต่ความสำเร็จที่เคยยิ่งใหญ่หรือความล้มเหลวที่แสนเจ็บปวดแท้จริงแล้วเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไป เมื่อเขาได้กลับมาอีกครั้งเขาไม่ได้กลับมาพร้อมกับความแค้นแต่กลับมาพร้อมกับบทเรียนล้ำค่าเรื่องการปล่อยวางแค้นไปก็เสียเวลาเปล่าการสละสิ่งที่ไม่ใช่แก่นแท้ออกไปจนหมดสิ้นเหลือไว้เพียงหัวใจที่สำคัญที่สุดที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริง ความใส่ใจในรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่าเดิมกลายเป็นสัมมาอาชีวะคือการทำงานทุกชิ้นด้วยความซื่อตรงและเคารพต่อผู้คน เพราะคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คำชื่นชมของใครแต่อยู่ที่ความภูมิใจที่ได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดแม้ในยามที่ไม่มีใครมองเห็น และแล้วบทเรียนสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดของชีวิตก็มาถึงนั่นคือการได้เผชิญหน้ากับความตายของตัวเองผ่านการเจริญมรณานุสติ ผู้นำทุกคนต่างเรียนรู้บทเรียนเดียวกันว่าการระลึกถึงความตายคือเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะช่วยจำกัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตออกไป เพราะเมื่อเราระลึกว่าเวลาของเรามีจำกัดอัตราความกลัวและความกังวลทั้งหลายก็จะสลายไปเหลือไว้เพียงความกล้าที่จะทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง ชีวิตของคุณสตีฟ จ็อบส์จึงเปรียบได้กับธรรมะภาคปฏิบัติที่แสดงให้เราเห็นเป็นรูปธรรมถึงการเดินทางจากความยึดติดไปสู่การปล่อยวาง ถ้าธรรมะในเรื่องราวนี้มีความหมายสำหรับคุณเรามาเดินทางสู่ปัญญาเพื่อค้นพบเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ